คุณเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหมคะว่าพอเราทำงานไปสักพักหนึ่งค่ะ เรารู้สึกเบื่อเครียดเซ็งค่ะ ไม่ว่าเราจะเจอที่ทำงานแบบไหนหรือเจอคนแบบไหนค่ะ เราเริ่มรู้สึกไม่พอใจ และสิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้พลังงานของเราเนี่ยลดหายลงนั่นเองค่ะ หลักสูตร Energize Your Mind for High Productivity นะคะ เพิ่มพลังใจปลุกไฟในการทำงานค่ะ จะช่วยให้คุณค่ะ ได้กลับมาชาร์จพลังดีๆ ในชีวิตของคุณเอง และยังสามารถปรับพฤติกรรม เปลี่ยนแปลงตนเอง สามารถที่จะใช้เวลาในการทำงานน้อยลง และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ หลักสูตรนี้เหมาะกับคนที่อยากจะมีพลังงานดีๆ ในตนเอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และยังสามารถส่งพลังงานดีๆ เหล่านี้ให้กับคนรอบข้างอีกด้วยค่ะ พบกับดิฉัน อาจารย์ซันนี่ อรพินท์ ธีระตระกูลชัยค่ะ ผู้เชี่ยวชาญในด้านของการ Energizer ที่จะมาปลุกพลังทางความคิด เพิ่มพลังคำพูด และกระตุ้นให้เกิดการลงมือทำค่ะ แล้วพบกันในแหล่งรวบรวมความรู้คุณภาพที่ Course Square ค่ะ